คำรณพารวยด้วยเกษตร ดิน อินเตอร์
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงจีแจ้วมาแล้วคำรณ
ตอนสานต่อที่พ่อทำลูกจงจือจดจำไว้ให้ดีเพราะพ่อเป็นนักคิดนักทดลองที่เอาของรอบกายมาทำให้เกิดคุณค่ามหาศาลแก่งกระจานเพชรบุรี
มาสิพี่ มาเที่ยวเพชรสิพี่ สาวแก้มแดงแดงขนม
2 วันกับ 1 คืนที่ผมเข้าไปร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายทำสารคดีโครงการสานต่อที่พ่อทำสืบสานพระราชปณิธานที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงทำให้กับคนไทยทั้งประเทศด้านพลังงาน ส่วนหนึ่งของพื้นที่นี้เป็นเขตอนุรักษ์ของป่าสงวนจึงไม่สามารถต่อไฟฟ้าเข้าไปใช้ได้เอาลองชมกันที่มาของไฟฟ้าของคนป่าเด็ง โอ้แท่นเจาะเอารถวิ่งมาเอาโอ้ย ไม่มี โอ้ยน้ำมันแก๊สโอ้ตายตายแล้วพลังงานจะหมดโลกหรือเปล่าโอ้ย แต่ว่าเมื่อมา
ป่าเด็ง
มันไม่เซ็งเรื่องของพระ
พลังงาน
เมื่อไม่เซ็งเนี่ย ท่าน ไม่เซ็งเรื่องพลังงานขณะที่ทั่วโลกเขามีปัญหากันเนี่ย
ครับ
มันเพราะเหตุอะไรยังไงทำไมครับ
ครับเราชุมชนป่าเด็งนะครับ ในความเป็นจริงไม่มีสายส่งไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยอยู่500กว่าครัวเรือน
อืม
คุณคำรณครับ
ครับเรื่องใหญ่
พวกเราก็เลยรวมตัวกันมาพัฒนาเรื่องพลังงานกัน นะครับปัจจุบันเราก็เลยถึงจะไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็มีไฟฟ้าใช้อย่างมีความสุข ครับ
นี่พูดอย่างนี้หาเรื่องเลย ฮะ
<laughs> ไม่ได้หายเลยเอาเรื่องจริงมาพูดให้ฟังครับ
เอาเลยครับ
ครับผมครับผม
นั่นแหละทำให้ผมอยากจะรู้แล้วว่า
ครับ
ที่มาของพลังงานที่ใช้ในหมู่บ้านชุมชนเราเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
มันมาจังได
มันอยู่ที่ไหนมันมาได้ยังไงครับคุณคำรณไปดูไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานน้องๆพาคุณคำรณไปดู
ไอทีมงานเนี่ยนะ
ครับทีมงานเดี๋ยวครับครับ ครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ เอ้ย ตะลันตันตันตะลันตันตะลาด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 า
นี่แหละค่ะแรงพลังงานค่ะ
ฮะ แถวเนี้ย
ใช่ครับแหล่งพลังงานอยู่รอบๆนี่นะครับ
โอ้ไม่เห็นมีไอ้แท่นขุดจงขุดเจาะเลยในทะเลอ่ะเคยเห็นไหมไอ้แท่นขุดเจาะเวลามรสุมไต้ฝุ่นเข้าอ่ะโอ้เอ็นงี้โอ้ <laughs> เห็นพุ่มไม้ไหวๆ เจอกันบ้างหรือยัง
เจอแล้วครับ
ฮะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
มันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ คุณอาครับ
ฮะ
คุณอากำลังเหยียบแหล่งพลังงานอยู่รู้ป่ะครับ
ขี้วัว
ใช่ครับ
และแล้วเราก็รู้ว่าแหล่งพลังงานนั้นมาจากขี้วัวนั่นเอง เย้ เจอ เรื่องจริงทั้งหญิงทั้งชายเด็กเล็กเจนวายเจนสี่ท่านจ๋าพลังงานมีข้างกายาทั้งซ้ายทั้งขวาบนล่างมามีบางครั้งก็อยู่ใต้ตีนปูนปูนปิ้นปิ้นเห็นไหมเหล่านี้ล้างตีนกันก่อนคนดีพลังงานนั้นมีอยู่รอบตัวเราเอ้าโย
ตรงนี้ก็มี
โย โย โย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 
ผมจะอธิบายวิธีผลิตขั้นต้นให้ฟังแล้วกันครับผมก็จะมีพวกมูลสัตว์ครับผมเป็นมูลวัวเรานำส่วนผสมมาเนี่ยครับประมาณครึ่งถังแล้วก็น้ำอีกครึ่งถังคนให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็นำมาเทเนี่ยครับอย่างพี่ที่พี่เขากำลังเทอยู่ ครับผม
อะไร
พอเทเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลเข้าไปหมักครับใช่ครับผม
เอาแล้วมีอะไรครับ
มีเศษผักจากการทำกับข้าวเรือพวกเปลือกผลไม้เนี่ยครับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆย่อยสลายได้ง่ายครับไหลเข้าไปอยู่ในนี้
มาแล้ว
ที่เห็นนี่เลยครับ
ใช่
ครับผมก็จะไหลเข้าไป
ไหลเข้าไปย่อยสลายเข้าไป
หมัก
หมัก เข้าไปหมักในนี้
ตัวอยู่ในบ่อเนี่ยครับ
แดดแดงๆนี่ก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าใช้ได้ครับเกิดแก๊สอย่างนี้นะครับ
ครับผมอย่างที่เราเห็นกันนะครับมีสายระยงระยาเนี่ยครับผมก็จะมีสายเส้นหนึ่งต่อเข้าในใช้ในครัวเรือนเป็นพวกแก๊สหุงต้มครับผมแล้วก็อีกเส้นหนึ่งยาวต่อเข้าไปในโรงผลิตไฟฟ้าก็คือเราใช้ปั่นไฟฟ้าใช้เองในหมู่บ้านครับ
พลังงานสะอาด
ใช่ครับพลังงานสะอาด
ธรรมชาติครับ
อันนี้แหละทั่วโลกกำลังทำแบบเรา
ใช่ครับ
แต่เรานำเขาแล้วในประเทศไทย
ไปก่อนครับ
แม่นบอแม่นแล้วสรุปไปสรุปมา <laughs> สรุปว่าป่าเด็งเจ๋งไม่หยุด เขาเร่งรุดพัฒนาพลังงานย่านวิถี เอาขี้วัวมาทำก๊าซหุงต้มปั่นไฟฟ้าดี <laughs> เศษผักเศษอาหารนี้ก็มีคุณ ส่วนแสงแดดที่มันแผดมันเผา เขาก็เอามาทำไฟฟ้าเกื้อหนุน ใช้กันหลายร้อยครัวเรือนเชียวนะคุณ สุขให้คุณเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงกายาไง I will tell you เอาเอ้ยมืดแล้วนี่ ระวังผีหลอก ถ้าจะไล่ผีเอาไฟมา music ด้วย peace
ที่นี่บ้านป่าเด็ง จังหวัดเพชรบุรี หนึ่งในชุมชนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ด้วยการบุกเบิกและแสวงหาแหล่งพลังงานของตนเอง
สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่เราทุกคนต้องคิดต้องช่วยกันสานต่อที่พ่อทำเหมือนอย่างคนป่าเด็งแก่งกระจานเพชรบุรีไง I will tell you
ในหลวงท่านทรงห่วงใยพระราชทานแนวคิดให้มาเริ่มต้นใหม่เถิดนา กิน
ครววส.คำรณ หว่างหวังศรีช่อง 3 SD 28 ขอเป็นกำลังใจให้คนป่าเด็งเต็งหนึ่ง เพราะพวกเขาคิดสืบสานต่อที่พ่อทำกันแล้วแก่งกระจานเพชรบุรี
ของเราเถิดนา วินาพร้อมหน้าทั้งน้องพี่ ยังเฝ้ารอคอยอย่างน้อยมีฉัน